ใช่ ถ้าเราลงมือทำเลยโอกาสสำเร็จ ไม่มีทางที่จะเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ แต่ถ้าเราฟังไปแล้วเราก็ไม่ทำ บางคนไม่ใช่แค่ไม่ทำนะ นั่งตำหนินินทาสารพัดสารเพ เขายิ่งไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเราจะพ้นทุกข์ได้ เราต้องมาจี้มาที่ตัวความรู้สึกอย่างเดียว มาที่ก็อารมณ์มันก็เกิดจากความรู้สึกใช่ไหมล่ะ เราก็จี้มาที่ตัวอารมณ์ มุ่งตรงมาอย่างอารมณ์ ไม่เอาไว้นี่ ใช่ ใส่ละ ทุกคนได้ทดลองก็เริ่มเริ่มเข้าใจละถ้าถ้าไม่ให้ลองนี่ก็จะมีคนคนนั้นก็เอ๊ะอะเอ๊ะอะก็จะนั่นแหละ พอได้ลองแล้ว อ้าวคราวนี้เป็นไงล่ะ นับวันถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆนะ นับวันมันมีแต่จะตื่นรู้ แล้วสติเนี่ยนะ ถ้ามันตื่นรู้แล้วนะ มันไม่มีทางถอยหลังเด็ดขาด มันมีแต่จะเดินหน้า สมมุติว่าเราฝึกมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับมา สี่สิบ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ฝึกต่อมันก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ถ้าเราฝึกต่อมันก็จะเดินเดินเดินไปเรื่อยๆ แล้วพอเราพัฒนาสติเรามากขึ้นปุ๊บ ปัญญามาละค่ะเนี่ย ปัญญาคืออะไร มันจะเห็น มันจะเห็นความเคลื่อนไหวภายใน มันจะเข้ามาข้างใน เราจะไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องข้างนอกแล้วนะ พอเรามีสติอ่ะ มันจะอยู่แค่ข้างใน มันจะเข้ามาแค่ข้างในอย่างเดียว มันจะไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องข้างนอก มันอาจจะมีแวบไปแต่มันจะน้อยมาก ถึงแวบไปเราก็เห็น แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ฝึกสตินะ ไม่มีทางเห็น ถึงเห็นได้เราก็ตามมันไปอยู่ดี พอ พอ พอเราเริ่มสติเราเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น ตื่นตัวขึ้น เราจะเห็นว่า อ้าว เราไม่ไปไหนนี่หว่า มันจะ มันจะเข้ามาแต่ข้างในอย่างเดียว ปัญญาเห็นความคิด เห็นการปรุงแต่ง เห็นอะไรก็ช่าง แล้วเราจะไม่ไปกับมันด้วยนะ เพราะว่าถ้าเห็น บางคนบอกว่าให้รู้คิด รู้ก็ยังคิดต่อ ให้เห็นความคิด เห็นแล้วก็ยังคิดต่อ แต่เห็นแล้วไม่ไป รู้แล้วไม่ไป อันนี้ดีกว่า อันนี้ประเสริฐกว่า เพราะว่ารู้แล้วก็ไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่ถ้าวันไหนเราบรรลุธรรมปุ๊บ เราจะกลายเป็นผู้ที่คิดได้สนุกมาก อยากจะคิดก็คิด ไม่อยากคิดก็คือไม่คิด มันจะบงการความคิดได้โดยที่ กูอยากจะคิดทั้งวันกูก็คิดได้ แต่กูไม่ทุกข์เลย มันไม่มีทางที่จะทำให้ตัวเองสุขหรือทุกข์ได้เลย มันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆของมันโดยที่รับรู้แค่เย็นร้อนอ่อนแข็ง มันจะมีความรู้สึกแค่รับ รับรู้ว่าลมมากระทบ แล้วมันจะไม่ปรุงไปตามลม รับรู้แสงแดดที่มากระทบร้อน แล้วมันจะไม่ปรุงไปตาม มันจะไม่ไหลไปเลย มันอธิบายยากมันต้องเนี่ยต้องได้สัมผัสเองอย่างเรารู้เชือกเนี่ยเราได้สัมผัสเองละสภาวะอริยบุคคลเราก็ต้องได้สัมผัสกันเองเราถึงจะรู้ได้เพราะว่าครูเอามาพูดครูก็คือปรุงแต่งขึ้นมาเพื่ออธิบายให้ทุกคนเข้าใจแต่ทุกคนจะเข้าใจไม่ได้ถ้าไม่ได้รับรู้ความรู้สึกนั้นเอง ก็แค่ฟังแล้วคิดตามปรุงตาม เราแค่ปรุงแต่งอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เพื่อให้เขาเข้าใจในการปรุงแต่งของเขา แต่ถ้าวันไหนที่เราบรรลุธรรมปุ๊บ เราจะรู้ว่า ไอ้จิตมันก็อยู่ส่วนจิตไอ้การปรุงแต่งมันเป็นเพียง ร่างกายนะ มันไม่ใช่จิต มันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันละ การปรุงแต่งเป็นอาการของร่างกายที่มันปรุงแต่งมันคิดแล้วมันพูดแล้วมันปรุง แต่ อารมณ์ อารมณ์โลภโกรธหลงอะไม่สามารถที่จะทำให้เราไปทำร้ายคนอื่นได้มันรับรู้แล้วมัน มันปล่อยตัวมันเองมันทิ้งตัวมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปทิ้งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ถ้าถ้ามันถึงขั้นบรรลุธรรมแล้วนะจะขั้นขั้นโสดาบันนี่ก็อาจจะมี ความโลภโกรธหลงอยู่แต่ว่า มันจะหมดไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นความโลภโกรธหลงนะ แต่ถ้าขั้นลึกๆๆไปเรื่อยจนถึงขั้นอรหันต์เนี่ย อารมณ์โลภโกรธหลงเนี่ย มันจะแค่รับรู้ เหมือนเราเราเนี่ยรับรู้ว่าลมมันพัดไปแล้วมันก็พัดผ่านไปเราก็แค่เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรมันเลย มันเป็นแบบนั้นอะ มันเอาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหรือรู้สึกตามไม่ได้ มันต้องรู้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวปัญญามันจะค่อยๆเกิดถ้าใครทำต่อเนื่องนะ แต่ถ้าทำไม่ต่อเนื่องนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ถึงจะสติมันถึงจะตื่นขึ้นมาได้เนาะแต่ถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยพอเรามีพอเรามีสติความตั้งมั่นขึ้นมาแล้วนะ เอาเหอะอาจารย์คนไหนที่เราเคยไปฟังนะให้เรากลับไปฟัง ครูดาวไม่ได้ห้ามว่าอย่าไปฟังอาจารย์คนอื่นให้ฟังครูดาวคนเดียวครูดาวไม่ได้ห้ามนะ เราเคยฟังสมมติว่าเราเคยฟังท่านพุทธทาส ลองมาฝึกสติของครูดาวหนึ่งเดือน แล้วกลับไปฟังท่านพุทธทาสเหมือนเดิม มันจะมีความอ้าว แต่ก่อนท่านพุทธทาสก็พูดอย่างเงี้ยไอ้คลิปนี้แหละเราเคยฟังแต่ทำไมเราฟังไม่เข้าใจ แต่พอเรากลับมาฟังซ้ำ อ้าวทำไมมันเข้าใจเวลามันเข้าใจมันจะไม่ได้เข้าใจระดับของสมองนะ แต่มันจะวาบกระแทกไปที่ใจทันที มันจะรู้สึกกระแทกเข้าไปที่ใจอ่ะเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยเจออาการกระแทกเนี่ยก็ยังไม่รู้อีกต้องเจอด้วยตัวเอง มันจะแทงวาบแทงวาบเข้าไปมันจะรู้สึกเหมือน เวลามันวาบมันจะรู้สึกเหมือนเราโดนผลัก จากที่สูงอ่ะนั่นแหละความรู้สึกอย่างนั้นเลย หรือว่าเวลาเราฝันหรือว่าเราตกที่สูงอ่ะ มันจะรู้สึกแบบนั้นนั่นแหละนั่นแหละคืออาการของ มันไม่ได้เวลามันวาบมันไม่ได้วาบที่สมองนะแต่มันจะวาบตรงนี้ วาบเหมือนเหมือนใจหายอ่ะนั่นแหละมันจะอ๋อพอวาบแล้วมันจะร้องอ๋อขึ้นมาเลยนะ มันจะอ๋อไปเรื่อยๆอ่ะ ไอ้ความอ๋อนี่แหละมันทำให้เราเข้าใจถ้าไม่อ๋อถ้ามันไม่เข้าใจมันก็ไม่อ๋อถ้ามันอ๋อนี่คือมันเข้าใจมันจะเข้าใจไปเรื่อยอ๋อไปเรื่อยรู้ไหมตอนที่มันอ๋อนะอุปทานมันจะเริ่ม เริ่มขาด อุปทานเนี่ยมันก็เหมือนเชือกนี่แหละมันจะมีเส้นเล็กๆน้อยๆอ่ะมันขาดไปทีละเส้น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  เราไม่ได้ยึดนะแต่มันยึดของมันเอง เวลาขาดเราก็ไม่ได้ทำให้มันขาดนะมันขาดของมันเอง มันเป็นของมันเองทั้งนั้น มันคือกลของจิตอะ กลของการทำงานของธรรมชาติ บางคนอาจจะถามว่าจิตเนี่ยคือตัวรู้แต่ครูดาวไม่เคยบอกว่าจิตเนี่ยคือคือผู้รู้นะ จิตเนี่ยไม่ใช่ผู้รู้ครูบาอาจารย์คนไหนจะพูดยังไงก็ช่างแต่ครูดาวจะบอกว่าจิตไม่ใช่ผู้รู้ จิตไม่ใช่ผู้รู้ถ้าจิตคือผู้รู้จริง อารมณ์สุดท้ายที่เราจะตายเรานึกถึงหมาถ้าจิตเป็นผู้รู้ใช่ไหม เรื่องอะไรจะไปเกิดเป็นหมาล่ะจริงไหม ถ้าจิตคือผู้รู้กูนึกถึงหมาปุ๊บ พอจิตออกจากร่าง ต้องไปเกิดเป็นหมาถ้าจิตคือผู้รู้จิตไม่ไปเป็นหมาสิก็ผู้รู้ไงจะไปเป็นหมาทำไมไปเป็นคนดีกว่า เพราะฉะนั้นจิตไม่ใช่ผู้รู้จิตเป็นพลังงานที่รับข้อมูล ใส่ข้อมูลอะไรให้มัน มันจะไปตามข้อมูลที่เราใส่ จิตไม่ใช่ผู้รู้คำว่ารู้คือสติ สติคือผู้รู้ ถ้าเราไม่มีสติเราไม่มีทางรู้ เวลาเราจะไปทำอะไรอะไรอารมณ์อะไรเกิดถ้าเราไม่มีสติไม่มีทางรู้เด็ดขาด แต่เมื่อไหร่ที่เรามีสติมีความรู้สึกตัวปุ๊บ มันจะรู้ว่าเอ้ยนี่กำลังจะไปด่าเขากำลังจะโมโหให้เขากำลังจะ นินทาคนนั้นกำลังหมั่นไส้คนนี้สติเท่านั้นคือคือตัวรู้ สติ แต่จิตไม่ใช่ผู้รู้แน่นอน จิต รับอาศัยอารมณ์เข้าไป ปรุงแต่งอะไรเข้าไปล่ะมันก็เข้าไปบันทึกไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นให้เรารื้อถอนสัญญาด้วยการรู้สึกตัว รู้สึกตัว วันนึงได้ร้อยครั้ง ไอ้ข้อมูลน่ะมันจะไม่ไปบันทึกละหนึ่งร้อยเรื่อง มันเป็นแบบนี้ แล้ว พอข้อมูล ใหม่ไม่เข้าไป ด้วยความที่สมองมันเคยชินกับการคิดมันก็จะหาเรื่องคิดให้ได้ต่อให้ไม่มีผัสสะมันก็คิด มันจะคิดด้วยการรื้อถอนสัญญาเดิมที่มันฝังไว้แล้วอะที่มันบันทึกไว้แล้ว เรื่องเก่าๆเราจะปรุงแต่งขึ้นมาคิดใหม่มันจะนึกขึ้นมา นึกเอามาปรุงใหม่อีกรอบ แล้วอะไรมากระทบปุ๊บเอาอันใหม่เข้าไปปรุงต่อพอไม่มีอะไรกระทบไม่มีภาษากูก็จะรื้อเอาอันเก่าขึ้นมาคิดนั่นแหละ ให้มันรื้อถอนสัญญาออกมาเรื่อยๆเพราะสัญญานี่แหละที่มันไปฝังนี่แหละมันเป็นกรรม กรรมไม่ได้แปลว่าสิ่งเลว กรรมคือคิดปรุงแต่งนั่นแหละมันไปมันไปเป็นกรรม คิดปรุงแต่งดี ก็ไปเป็นกรรมดี คิดปรุงแต่งชั่วก็ไปเป็นกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นสัญญานี่แหละคือตัวกรรม กรรมไม่ได้แปลว่าเรื่องไม่ดี กรรมแปลว่าสัญญาที่มันไปบันทึกที่เราต้องไปชดใช้เอาง่ายๆ ตอนที่ครูดาวปฏิบัติ มันมีเรื่องที่มากระทบเยอะแยะมากมาย แต่ครูดาวตั้งหน้าตั้งตาที่จะรู้สึกตัวอย่างเดียว กรรมก็เรื่องของกรรม มันจะทำให้เราหัวเราะหรือร้องไห้ มันเป็นเรื่องของที่เราอะเราทำไว้อะเราไม่ต้องไปไปอินไปจมอยู่กับกรรมที่ที่เราทำไว้แล้ว มันเกิดก็ช่างมัน เราเดินหน้าอย่างเดียว เราเดินหน้าทำความรู้สึกตัวอย่างเดียว อะไรจะเกิดอะไรจะมาทำให้เราทุกข์ทำให้เราทำให้เราร้องไห้ทำอะไรให้เราไม่รู้ คือไม่สบายใจอะเราไม่ต้องสนใจ บางคนจะบอกว่า กรรมเราก็ต้องชดใช้ก็จมอยู่กับการชดใช้อยู่นั่นเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยเราต้องชดใช้เราต้องชดใช้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องอยู่กับความคิดให้อยู่กับความรู้สึกตัวอย่างเดียว เราแค่เติมความรู้สึกตัวเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกรรมกรรมใหม่ไม่ไม่เข้าไปกรรมเก่ามันก็ผุดออกมาเรื่อยๆมันจะผ่านการเอามาคิดใหม่นั่นแหละมันลื้อตัวเองออกไปเรื่อยๆเมื่อวันหนึ่งที่มันลื้อตัวเองออกมา มันจะมีการบ่นพึมพำอยู่ในใจอยู่ในจิตเราถ้าคนที่ปฏิบัติไปได้สักระยะหนึ่งจะเริ่มรู้ว่า เอ๊ะเราไม่ได้คิดแล้วใครบ่นอ่ะใครมันบ่นพึมพำพึมพำนั่นแหละคือ สัญญาการจำได้หมายรู้เดิมที่เราสะสะสมมันไว้ พอเราเริ่มถอดถอนออกมาใช่ไหมการที่มันถอดถอนตัวเองได้เพราะอะไรก็อันใหม่ไม่เติมเข้าไปอาจจะวันนึงเราเคยเติมเข้าไปพันเรื่องเราอาจจะเหลือแค่ห้าร้อยเรื่องอืมแล้วด้วยสมองที่ต้องคิดตลอดเวลามันก็จะไปเอาอันอันเก่าเข้ามาปรุงมันก็จะรื้ออันเก่าออกมาปรุงเรื่อยๆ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 อันใหม่เติมเข้าไปน้อยอันเก่าก็มาปรุงเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มบ่นพึมพำบางทีมันไม่ได้บ่นเป็นภาษาไทยนะอ่าถ้าใครปฏิบัติไปได้สักระยะเดี๋ยวจะรู้เองว่ามันจะบ่นออกมาเป็นภาษาอะไรวะอย่างครูดาวนี่ยังฟังเสียงตัวเองไม่ออกมันก็ว่าตัวเสียงตัวเองนะบ่นแล้วมันจะคิดว่าแล้วมันพูดภาษาอะไรวะฟังมันไม่ออกมันจะลื้อถอนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละมันจะบ่นพึมพำพึมพำพึมพำอยู่ในใจถ้ามันต้องปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะเริ่มถอดถอนสัญญาออกมาเรื่อยๆทุกคนทุกคนต้องเจอถ้าใครปฏิบัติจริงๆจังนะเดี๋ยวจะถามว่าครูดาวไม่รู้ว่ามันบ่นอะไรอืมเพราะมีหลายมีหลายท่านว่าไม่รู้มันบ่นอะไร หลักๆของหลักๆคือวิธีที่ครูดาวสอนคือ ตอนเนี้ยคนที่เริ่มใหม่สะสมความรู้สึกตัวเข้าไปเรื่อยๆก่อน อืม สะสมเข้าไปสะสมเข้าไปพอความรู้สึกตัวมันมันมันเยอะขึ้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 น มันก็จะเริ่มเห็นจริงๆมันไม่ได้เริ่มเห็นหรอกมันจะเห็นตั้งแต่เราเริ่มสะสมสติมันก็จะเริ่มเห็นความคิดแบบนู้นแบบนี้มันมันจะเห็นความคิด ยิ่งมีความรู้สึกตัวมากการเห็นความคิดก็เร็วมาก ปกติเราอาจจะมีความเราฝึกสติน้อยๆใช่ไหม วันนึงได้ยี่สิบนาทีสามสิบนาที เราจะเห็นเหมือนเราไม่ค่อยเห็นความคิดเพราะอะไรเพราะสติเรามันน้อย แต่ยิ่งปฏิบัติมากเอาทำไมความคิดมาจากไหนวะบางที กลางคืนน่ะเหมือนไม่ได้นอนเลยมันคิดอะไรนักหนาไม่รู้อืมเพราะอะไรเพราะสติเรามันตื่น มันตื่นแล้วมันเห็นความคิดเยอะมากบางคนเลิกฝึกไปเลยเพราะว่าเอ้าครูดาวทำไมไหนฝึกสติแล้วตอนแรกไม่ได้คิดแต่พอฝึกแล้วความคิดไม่รู้มาจากไหน ถ้าเขาไม่ได้คิดเขาจะมาเกิดได้ยังไงเขาไหลไปกับความคิดโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองคิด แต่พอมาฝึกสติมันเห็นความคิด ก่อนหน้านี้มันมีตลอดแหละความคิดแต่ไม่เห็น แต่พอมาฝึกสติความรู้สึกตัวมันถึงเห็น แล้วยิ่งเห็นมากขึ้นมากขึ้นแล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวมากขึ้นมากขึ้นขึ้นเดี๋ยวมันจะทำงานเป็น อัตโนมัติของมันอะ ใหม่ๆทำไมครูดาวบางคลิปครูดาวจะสอนว่าให้ทิ้งอารมณ์เพราะครูดาวก็ฝึกมาในแนวนี้เหมือนกันคือเห็นความคิดแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งการทิ้งก็คือ จะเรียกว่าการกลับมาอยู่กับ กับตัวนั่นแหละคือการกลับมารู้สึกก็ได้แต่บางอารมณ์นะถ้ามันรุนแรงนะเชื่อไหม ครูดาวเคยโดนเพื่อนเนี่ยขับ ครูดาวจอดจักรยานไว้หน้าห้องแล้วเพื่อนขับรถมาแล้วเขาไม่เห็นว่าเราขี่มอไซค์ตามหลังเขาชนจักรยานเรา ล้อคดเลยอะเรานี่หืมโกรธเขาพยายามเฮ้ยรู้สึกตัวรู้สึกตัว มันยากเหมือนกันนะรู้สึกตัวเนี่ยจะดับความโกรธได้นะก็พยายามหยิกตัวเองหยิกหยิกหยิกตัวเองจนเหนื่อย ความโกรธมันรุนแรงมากจริงๆอ่ะมันอยากจะไปกระชากหัวเขาแล้วมาตบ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 อย่างเงี้ย นั่นแหละคือความโกรธนั้นมันรุนแรงมากถ้ามันอารมณ์แรงๆนี่ยอมรับเลยว่าแค่รู้สึกตัวบางทีก็เอาไม่อยู่ ครูดาวใช้การทิ้งทิ้งทิ้งทั้งหยิกตัวเองทั้งอะไรคือสารพัดโอ้โหกว่าจะดับมันได้นี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนั่นแหละคือความโกรธที่แบบ ถ้าใครไม่เจอไม่รู้หรอกอืมเดี๋ยวเจอเองจะรู้เอง เราฝึกสติไปนี่แหละนี่แหละตัวนี้จะช่วยเราได้ ตัวอื่นช่วยเราไม่ได้หรอกสมาธิช่วยช่วยดับความโกรธไม่ได้ ก็อยากให้ทุกท่านไปเพิ่มเติมนี่แหละรู้สึกตัวไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีวิวัฒนาการของมันไปเองครูดาวไม่ได้ไม่ได้พูดได้เต็มร้อยว่าคนนู้นจะต้องทำ ทำเออเดือนนึงเราจะไปเห็นสภาวะนี่นะทำสามเดือนจะไปเห็นสภาวะนี่ไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ใครได้แต่อยู่ที่ใครมีความพยายาม พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆเพิ่มมันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นอารมณ์เราเฮ้ย จากที่โกรธรุนแรงเฮ้ยทำไมมันมันมันสั้นลง เฮ้ยทำไมมันมันเบาลงมันบางลงมันจะสังเกตผ่านอะไรผ่านตัวเองนี่แหละมันจะมองเข้ามาที่ตัวเอง เฮ้ยเราเคยโกรธเขาแบบเต็มร้อยทำไมมันเหลือแค่ห้าสิบหกสิบวะ มันจะรู้ด้วยตัวเองต่อให้เราไปพูดบอกเขานะเขาไม่มีใครเชื่อเราหรอกแต่เราจะรู้ของเราเองว่าอารมณ์เรามันมันบางลงบางลงไปเรื่อยๆแล้วสภาวะธรรมเนี่ยพออารมณ์มันบางลงเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสภาวะธรรมสภาวะธรรมสภาวะของธรรมชาติ ธรรมชาติที่ในเมื่อความปรุงแต่งมันน้อยอารมณ์โกรธมันน้อยสภาวะทางธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นเองที่ตัวของบุคคลท่านนั้น แต่ละคนก็เกิดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเกิดอาการวูบวูบวาบวาบ บางคนอ่ะ เขา บางคนก็แค่ขนลุกหรือว่าวิ่งซ่านไปทั้งตัวอย่างงี้ก็มีนะวิ่งซ่านไปทั้งตัวมันวิ่งวนไปวนมาบางคนก็แบบเห็นแสงออกจากหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือแต่ละคนมันคือเกิดไม่เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์ได้ว่าใครจะเกิดอะไรแต่เดี๋ยวมันเกิดทุกคน มันเกิดทุกคนถ้าเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ละ ไม่ละการปฏิบัติอะ ทำอย่างที่ครูดาวสอนที่ครูดาว ตั้งกลุ่มขึ้นมานี่ก็เพื่ออย่างนี้แหละคือตอนแรกครูดาวก็ลองอยู่ว่าเออ ให้คนโน้นปฏิบัติแล้วให้คนนู้นส่งการบ้านคนนี้ส่งการบ้านแต่รู้สึกก็บางคนหายไปสามเดือน <laughs> ห้าเดือนก็มีเงียบไปเลย ถ้าเกิดตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเออเราจะได้เฮ้ยเพื่อนคนนั้นเขาก็ปฏิบัติอยู่นะครูดาวก็คอยให้กำลังใจบ่อยๆเออเนี่ยต้องปฏิบัตินะอะไรเงี้ยวิธีของครูดาวอาจจะกวนๆหน่อยอ่ะเพราะว่าเคยเกิดเป็นผู้ชายหลายชาติก็ท่าทางก็จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> นั่นแหละก็จะ ให้กำลังใจนักปฏิบัติทุกทุกท่านที่ได้แบบเออเรามีเพื่อนร่วมเดินทาง เรามีเพื่อนที่จะไปด้วยกันคอยฝึกคอยฝึกไป เขาเรียกอะไรคอยพอเราจะพอเราจะอุ้ย ยุ่งอยู่แบบไม่มีเวลาเฮ้ยพอมาอ่านไลน์เอ้านี่เขาก็ปฏิบัติอยู่นี่ว่ะทำให้เราไม่หลงลืมการปฏิบัตินี่แหละคือผลดีของการ ผลดีของการตั้งกลุ่ม ก็การปฏิบัติทุกท่านก็คงจะพอพอพอเข้าใจว่าเราเริ่มต้นจากทานศีลสมาธิใช่ไหมทุกท่านก็ต้องเคยมาบ้างแหละเนาะยิ่งบางท่านนี่โอ้ปฏิบัติมานี่ หนักกว่าครูดาวยังมีเลยนะครูดาวนี่ก็ไปบ้าสมาธิอยู่โอ้หลายปีเพ่งเพ่งจนสายตาเสียตอนนี้คือ เขียนหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์เนี่ยต้องให้เอามันตัวใหญ่ๆเพราะว่าไม่งั้นมองไม่เห็น เพ่งจนสายตาเสีย ถามว่าได้ฤทธิ์ได้เดชไหม มันไม่ถึงขั้นกับได้อะแต่เคยเรียก อย่างเดินไปกลางแดดตอนนั้นฝึกจัดนะสั่งให้แดดหุบสั่งให้แดดมาสั่งเรียกลมเรียกฝนอะไรเงี้ยได้ได้แค่นั้นแหละ ไม่ได้เก่งก็เหาะเหินเดินอากาศเหมือนอย่างฤาษีเขาทำว่ามันต้องใช้เวลานาน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีถ้าจะฝึกเล่นฤทธิ์เล่นอะไรนะมันยาก แต่มาฝึกความรู้สึกตัวเนี่ยตัดอารมณ์ ตัดภพชาติอันนี้เจ๋งกว่า อันนี้รอดจากนรกไม่ต้องอยากไปได้ฤทธิ์หรอกครูดาวทำมาหมดแล้ว ทำมาหมดบางทีนั่ง นั่งสมาธิไปเนี่ยนะ นั่งไป เราว่าเรานั่งยี่สิบนาทีอะแต่ไปดูนาฬิกาเฮ้ยนาฬิกาเสียหรือเปล่าวะ ก็ไปดูไปดูไปขอดูของคนนู้นคนนี้ทำไมเรานั่งแวบเดียวเวลามันหายไปไหนสองชั่วโมงเวลามันหลุดเข้าไปในฌานเนี่ยนะมันแวบเดียว แวบเดียวแล้วมัน เราก็ว่าเอ้ย เราก็ลุกมาทำอะไรปกติแล้วอ้าว เฮ้ยเวลานาฬิกาเสียเราจะคิดนาฬิกาเสียนั่นคือเราเข้าไปในฌานมันแล้วเราอยากได้จะได้แบบนั้นอีก เราอยากจะได้แบบนั้นอีกแล้วเวลามันเข้าไปในฌานอ่ะมันไม่รู้เป็นอะไร เราเข้าไปแค่สองชั่วโมงนะแต่เรารู้สึกว่า เหมือนเรานอนหลับพักผ่อนไปสามวันสามคืน มันจะมีแรงแบบ กำลังไม่รู้มาจากไหนเราก็งงกับอาการพวกนี้เหมือนกันว่ากำลังมาจากไหนวะ เราพักผ่อนเหมือนเราเหมือนเราพักผ่อนไปสามวันสามคืนเหมือนเรานอนยาวไปเลยแรงเราเยอะมาก แล้วเรามีความสุขด้วยนะ มันรู้สึกแล้วหน้าตาเรานี่ก็จะเบ่งบานมันจะ หน้าตาจะมีออร่าน่ะเออถ้าเรานั่งสมาธินะถ้าเราเข้าไปในฌานได้นะนิ่งไปอะ เราจะมีออร่าเวลาไปทางไหนเพื่อนๆก็จะบอกว่า พี่ดาวไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสจังอืม เวลาเราทำสมาธิได้ฌานมันจะเข้าไปเข้าไปหลบในฌานอ่ะมันจะมันจะได้กำลังแต่ถามว่ายังโกรธอยู่ไหมก็เท่าเดิม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โมโหอยู่ไหมเหมือนเดิม ลูกทะเลาะกันนี่เตรียมไปหักไม้มาละ ต้องเอาเป็นกำกำเพราะว่าเวลาตีมันแล้วขาดขี้เกียจไปหักเสียเวลาต้องเอาเยอะๆ หวดทีเดียวให้มันขาดไปหมดทุกอันเลย แล้วลูกลูกคนโตก็จะบอกว่าแม่ทำไมต้องตีหนูเยอะกว่าก็เลยบอกว่าตีตามอายุคนโตน่ะเก้าขวบคน คนโตอ่ะเขาห่างจากคนเล็กก็เก้าขวบพอเขาโตมาก็คือมันห่างกันเก้าปีใช่ไหมเขาก็คนโตก็จะโดนมากกว่าคนเล็กเก้าที นั่นแหละ เวลาตีเนี่ยครูดาวไม่ใช่แค่ไม่ได้โมโหธรรมดานะอยากจะพูด ลูกคนโตเนี่ยเขาจะมีเขาจะมาอยู่กับเราตอนที่เขาอยู่ม สี่แล้วเขามีความเป็นวัยรุ่นน่ะจะไม่ฟัง ด่าเราสารพัดอะคำหยาบอะเหมือนเราไม่ใช่คนนะเหมือนเราไม่ใช่แม่อะแล้วเราก็ปี๊ด เขาก็วิ่งหนีเข้าไปล็อกประตูล็อกประตูตอนนั้นเราเช่าทาวน์เฮาส์อยู่ตอนแรกเราก็อืมเดี๋ยวก่อนรอมึงออกมาก่อนอืมแล้วก็รอมันก่อน นานๆเข้านานเข้ามันไม่ออกแล้วก็กระทืบประตูมันเราก็เจ็บ คราวหลังมันทำให้เราโมโหอีกแล้วก็วิ่งตามมันอีกคราวนี้ประตูก็ประตูกระโดดถีบประตูจนประตูพัง พังแล้วพอเข้าไปนี่อัดมันใส่มุมเลย ซัดมันเจ้าเนี่ยมือเนี่ยช้ำมันสีม่วงหมดเลยตอนต่อยตอนตีมันเราไม่รู้หรอกกระชากผมมันมั่งตบมั่งกระทืบมั่งสารพัด แต่พอพอพอหายโมโหรู้สึกปวดมือไปหมดอะปวดแล้วมือเป็นสีม่วงแล้วหลายวันด้วยนะกว่าจะหาย นั่นแหละคือความโกรธที่เราแบบ มันห้ามไม่อยู่จริงๆอะมันอยากเอาให้ตายอะอืมมันเป็นคนโมโหร้ายจริงๆอะตอนนั้นอะ ตอนที่เรายังไม่ได้ฝึกสติอะเรา เรารู้แต่ว่า ไม่ได้เราต้องทำให้ตัวเองหายโมโหถ้าเราไม่ตีลูกไม่มีทางหาย เราต้องได้เราต้องได้ลงไม้ลงมือมันถึงจะหาย ก็ สาเหตุที่ทำอยากให้ออกจากทุกข์ก็นั่นแหละตอนเลิกกับแฟนมันรู้สึกว่า เราเหมือน มันเห็นภาพตัวเองลอยลอยลำอยู่กลางทะเลอ่ะ มันไร้ทิศทางเราไม่รู้จะเดินไปทางไหน เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนเราจะต้องไปพึ่งใครตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า มีธรรมะที่แบบ ทำให้เราออกจากทุกข์ได้จริงๆด้วยที่เราน่ะ มันคนรอบตัวน่ะเขา เขาไม่ได้บอกว่าเออมันปฏิบัติแบบนี้เราไม่ได้เราไม่ได้มาสายปฏิบัติเราแค่นานๆไปวัดทีอืม เราก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้นรู้สึกทุกข์มากเรารู้สึกว่าเราจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังดีวะชีวิตมันไม่มันไม่มี มันไร้ทิศทางอ่ะมันมันไม่รู้จะ ไม่รู้จะพึ่งใครอ่ะไม่รู้จะไปปรึกษาใครเพื่อให้เขาเข้าใจในความรู้สึกเราอ่ะ มันเลยทำให้แวบนั้นคิดมาว่า เราเราไม่อยากเกิดแล้ววะเราไม่อยากมาเกิดอีกเพราะว่า ถ้าถ้าเรามาเกิดเราก็ต้องเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องทุกข์แบบเนี้ยไม่อยากมาเกิดอีกละ ในใจคิดว่าไม่อยากมาเกิด แต่เราก็คิดว่าแล้ว การจะไม่มาเกิดก็คือต้องเป็นอรหันต์แล้ว แล้วมันจะทำยังไงถึงจะเป็นอรหันต์ได้วะเราก็คิดคิดเราก็ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยไม่อยากเกิดแล้ววะ เพื่อนก็บอกมึงก็ไปเป็นอรหันต์สิแล้วมันต้องทำยังไงถึงจะไปเป็นอรหันต์ได้ล่ะเพราะว่ามันไม่รู้วิธีอ่ะมันไม่รู้วิธีก็ นั่นแหละคือแวบแรกที่คิดในใจว่าไม่อยากเกิดไม่อยากเกิดคือมันรู้สึกทุกข์นั่นแหละ ก็จนมาได้มามามาเจอคลิปของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนั่นแหละมันทำให้แทงเข้าไปที่ความรู้สึกว่า ท่านพูดบอกว่า ท่านได้ลาออกจากความทุกข์แล้ว คำนี้มันรู้สึก โดนใจเรามากๆเลย เราก็เริ่มอะเริ่มหาวิธีตั้งแต่วันนั้น ว่าทำยังไงถึงจะลาออกจากความทุกข์ได้ ก็จนได้มาปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์หลายท่าน ก็ได้ความรู้จากครูบาอาจารย์เยอะเพราะว่าฟังเป็นคนที่ฟังเยอะด้วยตอนนั้นเราไม่รู้วิธีการปฏิบัติไม่มีใครแนะนำเอาง่ายๆเราก็ทำไปมั่วๆของเรา ด้วยที่เราเนี่ยอยู่ที่ว่า เราฟังแล้วเข้าใจหรือเปล่าทุกท่านตั้งใจสอนเรานะ ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจก็อยากจะช่วยเรานั่นแหละแต่ว่า จริตเราตรงแบบไหนล่ะอืมถ้าจริตเราไม่ตรง บุญบุญวาสนาไม่มีด้วยกันอ่ะไม่มีทางฟังเข้าใจ ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันเราถึงจะมา มาฟังท่านเข้าใจแล้วก็คือ การที่เราจะฟังใครเข้าใจเนี่ยครูดาวมีเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ศรัทธาเลย ไม่มีทางที่เราจะเข้าใจขั้นแรกมันต้องเริ่มต้นจากศรัทธาก่อน ข้อหนึ่งถ้าเราต้องการไปนิพพานเราต้องศรัทธาว่านิพพานมีจริงเพราะอรหันต์มีจริงพระพุทธเจ้ามีจริงเพราะบางคนปฏิบัติ แต่ความศรัทธาไม่มีก็คิดว่ามันจะมีจริงเริ่มมันแค่บันทึกกันมาอย่างนั้นแต่ถ้าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าต้องมีจริงอรหันต์ต้องมีจริงแล้วการบรรลุธรรมต้องเกิดขึ้นได้จริง มีความศรัทธาในในพระพุทธเจ้าก่อน ในในคำสอนก่อนแล้วเราค่อยมาศรัทธาในตัวอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้บอกให้ทุกท่านมาศรัทธาในตัวอาจารย์แต่อาจารย์คนไหนก็ได้ที่ ที่ท่านสอนเราแล้ว เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเราปฏิบัติตามก่อนเราปฏิบัติตามปุ๊บเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ตัวเอง อาจารย์ท่านไหนก็ช่างท่านท่านใส่ชุดสีอะไรสีลายดอกหรือหรือสีเหลืองก็ได้สีขาวก็ได้ เราลองปฏิบัติตามท่านดูก่อนเราให้โอกาสตัวเองก่อนหนึ่งเดือนถึงสามเดือน ถ้า ถ้ามันทำให้กิเลสเราลดลง เราจะเห็นตัวเองเราจะเห็นว่าเฮ้ยความโกรธเรามันน้อยลงจริงๆนี่ว่าเราทำแบบเนี้ยเออ นั่นแหละถูกทางแต่ถ้าเราเราปฏิบัติตาม หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี มันยังมันยังแค่แค่รู้ทางสมองอะรู้รู้ปริยัติอะแต่แก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องตามอย่าอย่าดันทุลังว่าโอ้โหน่าเชื่อถือดูรูปลักษณ์โอ้โหคนคนแห่เชื่อถือทั้งประเทศหรือคนลูกศิษย์ลูกหาเยอะน่าเคารพศรัทธาแต่เราทำตามแล้ว เรายังลดกิเลสตัวเองไม่ได้เรายังเรายังแก้ไขนิสัยตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องทำตามละเราเปลี่ยนอาจารย์เราเลือกได้ ครูเนี่ยไม่เลือกลูกศิษย์นะ ครูทุกคนในประเทศไทยไม่มีใครเลือกลูกศิษย์ลูกศิษย์ต้องเลือกครูเอาเองว่าเราปฏิบัติตามคนนี้ แล้วทำให้ เรามีสติมากขึ้นกิเลสเราลดน้อยลงเบาบางลง นั่นแหละ เราพัฒนาไปในทางที่ลดละกิเลสได้คนนั้นแหละคือครูของเรา แล้วเราก็ลองทำตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเกิดผลกับตัวเราเราไม่ต้องไปเลือกความน่าเชื่อถือ แล้วบางคนจะศรัทธาน่าเชื่อถือก็ไปถวายทานอย่างเดียวก็ไม่เกิดประโยชน์ ต้องฝึกตามฝึกตามที่ครูบาอาจารย์สอนฝึกตามไปเรื่อยๆมันจะ แก้แก้ตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะเห็นเห็นตัวเอง เลวน้อยลงอ่ะโกรธน้อยลงโมโหน้อยลงนั่นแหละ